ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดียร์ ทิรา นักพากย์เสียงที่เสียงไม่เสถียรนะคะ
13 วันลองรักอัลฟ่าตอนที่ 5 เคลิ้มเพราะฟีโรโมน ฉันจะให้โอกาสนายได้เลือก ว่าจะอยู่ต่อหรือออกไป
หวังหมิ่นไม่ชอบฝืนใจใคร หากร่างบางเลือกที่จะออกไป เขาก็จะจัดการตนเองจนกว่าจะหายรัด อย่างน้อยถ้าไม่มีกลิ่นฟีโรโมน เขาก็จะค่อยๆควบคุมตัวเองได้ ดังนั้นต้องให้ร่างบางออกไปจากห้องของเขาเสียก่อน ผมจะออกไปครับ เซียวลี่อินเดินโซเซมาทางประตูห้องน้ำด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า พลางก้มลงไปหยิบเสื้อผ้าของตัวเองขึ้นมา แต่ดันได้กลิ่นหอมหวานจากตัวของชายตรงหน้าที่ยืนขวางประตูอยู่ มันเป็นกลิ่นฟีโรโมนของอัลฟาที่ทำให้อดใจไว้ไม่ไหว ความหอมที่มาพร้อมความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกทำให้ร่างบางเริ่มเคลิ้มไปกับมัน เขาจึงเผลอเดินเข้าไปเกาะตัวร่างหนา พร้อมมุดหน้าเข้าไปหาอกแกร่ง เสียงสูดลมหายใจเข้าปอดดังไปฟอดใหญ่ พร้อมปลายจมูกที่แดงฉ่ำลากไล้สัมผัสอยู่ตรงกลางอกแกร่ง หอมจัง สติเลื่อนลอยจนดึงกลับมาไม่ได้แล้วในตอนนี้ เพราะฟีโรโมนของหวังหมิ่นทำให้เซียวลี่อินเคลิ้มไปหมด ถ้านายทำแบบนี้ ก็อย่ามาโวยวายทีหลังแล้วกัน หวังหมิ่นเองก็อดทนต่อการเล้าโลมแบบไม่ได้ตั้งใจของเซียวลี่อินไม่ได้เหมือนกัน พูดจบก็อุ้มร่างบางขึ้นมาในท่าเจ้าสาว เดินไปที่โซฟาหน้าทีวี แล้วนั่งลงโดยให้ร่างบางนั่งทับบนตักตัวเอง บอกมาว่านายชื่ออะไร หวังหมิ่นถามพร้อมมือที่ลูบไล้ไปทั่วกายบางที่ขาวเนียน สายตาก็จ้องมองคนบนร่างด้วยความเป็นประกาย สวย โอเมก้าหนุ่มคนนี้สวยจริงๆ หวังหมิ่นอยากรู้ว่าคนที่กำลังจะติดสัตว์กับตัวเองในตอนนี้เป็นใคร และเขาจะสามารถจัดการกับคนคนนี้ได้หรือไม่ แต่ในเมื่อเป็นโอเมก้า แน่นอนว่าคนอย่างหวังหมิ่นต้องจัดการได้อยู่แล้ว แต่เขาจะไม่ยอมให้มีอะไรมาเป็นปัญหาต่อธุรกิจการงานเด็ดขาด คนที่รักงานและบ้างานอย่างเขานั้น เห็นเรื่องงานสำคัญกว่าเรื่องอื่นเป็นปกติ ผู้ชายที่มีสายเลือดอัลฟาอย่างเขานั้น เป็นที่ต้องตาต้องใจของโอเมก้าหลายคน เพราะถ้าใครได้หวังหมิ่นไปเป็นคู่พันธะ ก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารขนาดใหญ่ เหมือนซินเดอเรลล่าที่ได้พบเจอกับเจ้าชาย เซียวลี่อิน คือชื่อของผม เมื่อเขาเอ่ยบอกชื่อของตัวเองไป ก็ทำให้หวังหมิ่นขมวดคิ้วขึ้นมา เพราะถือว่าคนบนร่างยังมีสติอยู่บ้าง ไม่งั้นคงจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ นี่นายคือทายาทตระกูลเซียว ที่รวยที่สุดในบรรดาโอเมก้าทั้งหมดสินะ คุณรู้จักผม แน่นอน แต่ตอนนี้ฉันนึกอะไรสนุกสนุกออก นายสนใจไหมล่ะ เซียวลี่อิน คำเชิญชวนนั้นน่ากลัวกว่าที่คิด แต่อาการฮีททำให้สติของเซียวลี่อินมีไม่ครบถ้วน ดังนั้นสิ่งที่คิดได้ในตอนนี้ จึงมีแค่เรื่องที่ว่าจะทำอย่างไร ให้ตัวเองหายจากอาการทรมานที่เป็นอยู่ในตอนนี้สักที น่าสนุกจัง ปากสวยพูดพึมพำออกมา ร่างกายของเขาตอนนี้ร้อนรุ่มไปหมด ไม่รู้หรอกว่าอัลฟาหนุ่มคนนี้จะชวนเขาเล่นอะไร แต่ก็พูดเอาไว้ก่อนว่ามันน่าสนุก หวังหมิ่นยกยิ้มมุมปาก มันเป็นรอยยิ้มที่คาดเดาไม่ได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เคยจูบกับใครมาก่อนไหม หวังหมิ่นมองคนบนร่างด้วยสายตาที่หยาดเยิ้ม ฝ่ามือก็ไล่บีบนวดร่างบางไปทั่ว ไม่เคยครับ งั้นฉันจะสอน ขยับเข้ามาสิ จบคำที่เชิญชวน ร่างบางก็ใช้สองมือกดลงที่บ่ากว้าง พร้อมขยับใบหน้าเข้ามาใกล้ จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ร้อนเผา มือสากสอดเข้าที่หลังศีรษะบาง ช่วยบังคับทิศทางให้ร่างบางไปได้ถูก สองริมฝีปากจึงแตะกันอย่างบางเบา